สวัสดีค่ะ วันนี้เบิ่งยายหน่อยเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ งานเร่ง ลูกค้าลูกค้ามาสิสิเอางาน เลยบ่มีเวลา ว่าสิอั่นหมกหน่อไม้ก็บ่มีเวลามื้อนี้ เฮ็ดเบาะสีขาว มื้อนี้วันพระก็เลยใส่เสื้อสีขาว เหมาะกันพอดีเลย <laughs> สามทุ่ม สามทุ่มครึ่งล่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด พฤษภา หกสาม ว่าสิเฮ็ดอั่นหมกหน่อไม้ก็บ่มีเวลา ก็เลยบ่ทันได้หมก ชีวิตหน้า ชีวิตอั่นอยู่ในครัวกับอยู่หน้าบ้าน สิคนละ คนละเวอร์ชันกัน <laughs> อันนี้คือหน้าบ้าน แล้วก็ครัว บ่ได้ไปไสมาไสดอก อยู่จั่งซี้ล่ะ คันงานเข้าอะ คาแต่เว้าเฮ็ดงานผิดซ้ำ ให้เลาะ <laughs> ไผคิดฮอดก็เบิ่งตามนี้เด้อ ไผบ่คิดฮอดแล้วก็แล้วดอกหวา นี่ใส่ผิดข้างหั้นมันต้องใส่ข้างนี้ นี่มันสิเป็นเบาะ เบาะยาวยาว เดี๋ยวเฮ็ดเป็นเสร็จแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ งาม ตัวนี้ก็ส่งต่างประเทศคือกัน ฟังเสียงแคนไปนำ เฮ็ดงานไปนำ นี่หม้องนี้ก็หิ้งพระ มื้อนี้วันพระ ใส่บาตรแล้วมื้อนี้ ใส่บาตรซุมื้อ เห็นแนวนี้ได้บุญซุมื้อเดะ ซื้อตั้งแต่ซื้อก็กินขาดแล้ว ซื้อก็บุญขึ้นก่อนแล้ว บุญเพ็ง ใจใหญ่ มาใส่นามสกุลผัวก็เรือนวง บุญเพ็งเรือนวง มื้อนี้ก็เฮ็ดกับอันพี่สะใภ้นั่นแหละ เมียอ้ายพูนแต่เพิ่นกลับไปแล้ว เพิ่นบ่เฮ็ดโอมื้อนี้เพราะว่า เฮ็ดโอบ่ได้เพิ่นเดี๋ยว ติดเคอร์ฟิว เดี๋ยวสิกินผลไม้กันตอนดึกๆเขาว่ามื้อนี้บ่กินข้าวสิกินผลไม้ย้านอ้วน ผลไม้ข้อยท่าเบิ่งเด้อ เป๊ะ พ่อใหญ่ประสานเลาตัดให้ แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตัวนี้แล้วสิกินผลไม้ให้เบิ่ง หมู่พวกผู้นอนดึกๆน่ะนะ แต่ว่าบ้านเราปานนี้หลับไปหลาย หลายคนแล้วล่ะแต่ทางกทมนี่ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้พักผ่อนเลยตอนนี้ นอนก็พู้นละ ห้าทุ่ม คันงานบ่เร่งก็ คือเก่า นอนดึกตลอดเพราะว่ามันมันเคยชินแล้วนะ ช่วงที่เดินคิ้วนี่เราต้องใช้สมาธิ ไม่งั้นคิ้วไม่สวย ถ้าคิ้วไม่สวยแล้วก็คืองานก็ไม่สวย ก็คือคนนั่นแหละคันคิ้วบ่มีคิ้วบ่งามก็คือบ่งามคิ้วงามมันก็งาม มื้อนี้แล้วไป บ่แม่นมื้อนี้หรอกตั้งแต่แต่เมื่อวานแต่ว่ามาประกอบมื้อนี้แล้วไปเซตหนึ่งแล้ว สีออกดำเทา ผู้ใดอยากเย็บเป็นมาเด้อสิสอนให้ บ่คือเย็บผ้าโลได้เย็บงานส่งออก ตัดเองเย็บเอง แต่ไม่ได้ใช้เอง อาทิตย์นี้งานเข้ามาหลายหลาย หมู่เพิ่นกระทบอยู่แต่ว่ายายหน่อยบ่ก็ก็พอมีงานได้เฮ็ดอยู่ แต่เงินห้าพันก็บ่ได้นำหมู่ดอกหวา <laughs> ซื้อเลขก็บ่ถูก ซื้อเลขก็เบิดไป ห้าร้อยอะบ่ได้จักบาท เสียดายเอาไว้ซื้อทุเรียนกินยังไค ถืออึ่งตัว เจ้ารู้บ่ข้อยซื้อหยังข้อยซื้อสาม สามห้า สามห้าห้าสาม เนี่ยเป๊ะเลย บ่มีขาดมีเกิน มื้อนี้วันพระเลยใส่เสื้อสีขาว ถือศีลห้าให้มันครบ จักสิครบบ่ครบดอกล่ะมัน ตบแมงวันไปแล้ว <laughs> ย้านได้ศีลสี่อยู่มื้อนี้ นี่ แล้วละมากิน กินผลไม้รอบดึก <coughs> กินผลไม้รอบดึก อันนี้ขนุน ขนุนหรือว่าบักหมี่นั่นแหละบ่แม่นแม่ยายศรีก็มักอยู่ได้บักหมี่ บ่ได้ซื้อดอก บ้านบ้านติดทาง ผู้นั้นเอามาให้ผู้นี้เอามาให้ ปานอีหลายอีรุ่นก็บ่ปานข่อยอะ มาเด้อกินผลไม้กัน อันนี้มักทุเรียน <laughs> ไปถอยทุเรียนมาอีกมื้อนี้ แต่ถอยบ่หลายดอกกินผู้เดียว ถอยมาสองโลครึ่ง ใส่ขี้ทุเรียนก่อนมามามา เว้าหลายๆพ่อใหญ่ปอดแล้วสิว่าข้าแต่เว้าบ่กินจักเทื่อ อืมเบิ่งกันใกล้ๆ มื้อนี้วันพระ กินผลผลไม้ กินมังสวิรัติ เดี๋ยวมื้ออื่นสิกินหมกมื้ออื่นสิหมกหน่อไม้ อันนี้ทุเรียนระยอง ภูบ่ใหญ่ปานใดแต่มันหวาน หมดไปแล้วหนึ่งเม็ด มื้ออื่นนี่สิไปซื้อแล้วก็สิอัด ช่องฟรีซไว้กินยามมันอึดบัด ทุเรียนนี่ไผว่ากินแล้วอ้วนบ่แม่นเดะ คิดผิด กินแล้วอ้วนน่ะกินมันหมูกินหมูมันมันน่ะอ้วนมันบ่อ้วน มันสิเฮ็ดให้ผิวพรรณดี คนจีนเขามักกินคือหยัง เพียงแต่มันร้อนบางทีบางคนแพ้มันสิร้อนในบ่รู้แต่ยายหน่อยบ่กินแล้วธรรมดา เพราะมันบ่ได้กินตลอดเดะ ปีหนึ่งกินเต็มที่ก็เทื่อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อ เม็ดที่สองผ่านไป แซ่บอยู่ สามเม็ด มันบ่แม่นยามมันก็บ่ได้กิน ยามมันก็ต้องกิน บ่แม่นยามมันบ่แซ่บ เขาเร่งมันสิบ่แซ่บ สุดท้ายละ อืม ข้อยให้เป่าแคนซื่อๆนั้นมาลำ เฮ็ดเกินหน้าที่แล้วพ่อใหญ่หมอแคน อิ่มแล้วเบิดแล้ว จิ้มบักขนุนจักหน่อยเนาะ บางมี่นี่บ่ค่อยมักปานใด เอาไว้ให้แม่ยายศรีกินซะ กินหน่อย กินหน่อยหนึ่ง บ่แซ่บ บ่แซ่บซ้ำ อืม ถูบ่คือเล่นเขาบ่ได้ มึงเคยบ่มักกินบ่ น้ำข่อยไปใส่แล้วบัด อ่า เบิดแล้ว สี่ทุ่มกินผลไม้ กินแล้วก็สิเฮ็ดงานต่อ ประมาณห้าทุ่มก็ อาบน้ำนอน ไปเลยเด้อบัดนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมเด้อ เบิ่งกัน เบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อ อย่าลืม อย่า อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อหมู่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าเบิ่งข้อยนะ ข้อยใส่เสื้อ บ่ได้แม่นเสื้อข้อยเดะ เสื้อ เสื้อลูกสะใภ้เอาให้ มันซื้อให้ข้อยก็ใส่แวกๆ ปานหมอลำซิ่งคือกันเดะนี่ก็ ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย